สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้รถจะพาไปเก็บผักค่ะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ ตามไปรับชมกันเลยค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน อยากเจออากาศอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ไป เราไปเก็บผักกันต่อนะคะ ให้ดูนะคะ ให้ดูตรงข้างหลัง เต็มไปหมดเลยค่ะ คือเยอะมากนะคะ ของฟรีมีในโลกค่ะทุกคน <laughs> ไปเก็บผักกันเลยค่ะ เราก็ไปเก็บเอาแต่ดอกอ่อนๆนะคะ เอาแต่ยอดอ่อนๆของเขาเนาะ นี่นะคะ ยอดงามมากเลยค่ะ กำลังจะมีดอก ยอดอย่างงามค่ะทุกคน เยอะมากเลยนะคะ นี่ตรงนี้เป็นที่ว่างนะคะ ทั้งหมดเนี้ยเป็นที่ว่าง วันนี้แดดแรงด้วยนะคะ แต่ก็ลมแรงเหมือนกันนะคะ ก็อากาศก็กำลังดีเนาะ เราเก็บผักกันไปเรื่อยๆค่ะ นี่ก็งามค่ะ ยอดกำลังงาม อ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดอกเขาก็กำลังออกมา เยอะค่ะ เราก็จะเก็บไปแค่พอกินนะคะ เพราะว่าเยอะ เยอะมากนะคะ ลูกชายเราชอบกินนะคะ ผักชนิดนี้ อร่อยเนาะ หวานนะคะ ช่วงนี้เขายอดอ่อนๆ เดี๋ยวเขาก็จะหวาน ยอดอย่างงามค่ะ เราก็จะเอาแต่ดอก เอาแต่อ่อนๆนะคะ งามงาม Nur so, ja. Nur so. Nur so.
ดอกงามมากค่ะ ยอดอวบๆทั้งนั้น ยอดอวบ ยอดงามมาก ใบเขารถจะไม่เอาไปนะคะ จะเอาแต่ยอดไปเนาะ ก็เอาใบไปก็ทิ้งเหมือนเดิมนะคะ เอาแต่ยอดไป อย่างงามค่ะ ของฟรีมีในโลกนะคะทุกคน ฟรีมีในโลก ก็หน้านี้ก็หน้าผักเนาะ ก็จะมีผักชนิดนี้แหละค่ะ แต่ว่าไม่เก็บตามป่าที่เขาไม่ได้ปลูกเพื่อที่จะขายนะคะ เพราะว่าอันนั้นน่ะ เขาจะมีสารเคมีเยอะนะคะ เขาฉีดสารเคมี แต่ถ้าเป็นป่าเรื้ออย่างเงี้ย มันก็เก็บได้อยู่ค่ะ มันก็จะไม่มีสารเคมีเนาะ อุ้ยหักค่ะทุกคน กรอบมากนะคะ หักเลย กรอบมาก ใช้ถุงนะคะวันนี้ ไม่ได้ใส่ตะกร้านะคะ ใส่ถุง ยอดใหญ่มาก รสชาติอร่อยนะคะ หวานเหมือนคะน้าบ้านเราเนาะ ชอบเอาไปลวกนะคะ บางทีลวกแล้วก็นั่งกินเล่นค่ะ ชอบกินผัก แต่ก็จะไม่กินสดนะคะ ก็จะลวกก่อน พอได้ฆ่าเชื้อฆ่าอะไรมั่ง <laughs> นี่เต็มเลยค่ะ แต่ยอดอวบๆนะคะ เนี่ยค่ะ ทุ่งเนี้ยใช่หมดเลยนะคะ แล้วฝรั่งเขาก็ไม่กินเหมือนเราเนาะ นี่นะคะ ก็แบบอวบๆ แล้วก็เอาแต่ก้านนะคะ ยอดจริงๆ นี่นะคะ ยอดงามมากๆเลยค่ะทุกคน ยอดอวบๆ ยอดอวบๆ งามมากเลย ต้นนี้นะคะ งามจริงๆ งามมากๆ งามมากมาย แต่ยอดอ่อนๆ เยอะค่ะ คือพื้นที่กว้างมากเลยค่ะทุกคน เก็บไม่หมดนะคะ คือพอจะกินแล้วก็จะเดินมาเก็บตรงนี้แหละค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ ถุงเบ้อเร่อเลยนะคะ พอแล้วนะคะ ยังไงคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังและรับชมนะคะ พบกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ให้ดูนะคะ ให้ดูตรงข้างหลัง เต็มไปหมดเลยค่ะ คือเยอะมากนะคะ ของฟรีมีในโลกค่ะทุกคน <laughs>